เนื่องด้วยประชากรโลกมีแนวโน้มของอายุขัยเพิ่มขึ้น ความต้องการการดูแลเรื่องหัวใจและหลอดเลือดอย่างครอบคลุมทุกมิติ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงเพิ่มขึ้นด้วย เภสัชกรหญิง อาทิรัตน์ จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวว่า องค์การอนามัยโลกคาดการณ์ว่าประชากรโลกกว่า สิบแปด ล้านคนต่อปี เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด การเกิดโรคหัวใจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังมีความซับซ้อนมากขึ้น ในอนาคตอันใกล้ เนื่องจากผู้สูงอายุมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับการบริการและการป้องกันโรคหัวใจ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพและการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้น จากความดันโลหิตสูงและระดับคอเลสเตอรอลอีกด้วย เพื่อรับมือกับจำนวนเคสโรคหัวใจและอาการแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องที่เพิ่มสูงขึ้น
ง่ายๆครับคือ สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อผม เอ่อ คิดว่าบำรุงราษฎร์แล้วก็แผนกหัวใจของเรานะฮะ เราทำเพื่อคนไข้ เราเราจะเป็น patient advocate หมายความว่าเราจะทำพยายามจะทำให้เขาดีที่สุดแล้วโดยโดยเฉพาะ ให้เขาทั้งทั้งตัวคนไข้และครอบครัวให้เขามีความสุข แล้วเราก็เห็นความสำคัญว่าเวลาคนไข้ที่บำรุงราษฎร์ที่มาที่บำรุงราษฎร์เนี่ย นี่ทั้งทั่วโลกทั้ง expat อะไรพวกเนี้ยเขามีความหวังมาก ที่ว่าเขาจะได้การรักษาที่ดีและ และที่จะทำให้ให้เขาหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็น pressure ของเรา ที่จะว่าเออทำยังไงเราถึงจะให้เขาทำได้ให้หายได้ เราจะต้อง ทำให้แน่ใจว่าตัวตัวทีมของเรา เทคโนโลยีของเราแล้วการรักษาของเราเนี่ยมัน up to date แล้วก็ดีจริงๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ ต้องต้อง mandate กับของเราเราจะต้องการเรียนรู้จะต้องมีการปรับปรุงทาง executive แล้วก็ administration ของบำรุงราษฎร์ก็จะต้อง ลงทุน เพื่อที่จะปรับปรุง ไปเรื่อยๆไม่ไม่อยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกทุกประการที่ที่ผมพูดมาเนี่ยทาง บำรุงราษฎร์เนี่ยได้ทำทุกอย่างทำเพื่อคนไข้ ลงทุนเพื่อจะทำให้ให้ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราไม่คิดว่าเราเก่งที่สุดเราพยายามจะว่าทำยังไงถึงจะเก่งกว่านี้ผมหวังว่านะภายใน ห้าหก ปีเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำให้ทั่วโลกเขารู้ว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ย เป็น One of the best center in the world ที่ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ฮะคือเราจะเป็นที่เขาที่เขา ไว้ใจได้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยจะได้การรักษา ที่ที่ดีที่สุดขึ้นมาฮะ ซึ่งในตอนนี้มันก็เหมือนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะโดยเฉพาะ ถ้า ผมจะเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ว่าคนไข้ตอนนี้ที่ที่มาจากทั่วโลกเนี่ยเขาก็เขาก็คิดอย่างนั้นตอนแรกๆที่เข้ามาบำรุงราษฎร์เนี่ยเมื่อสิบ ยี่สิบ สามปีที่ปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดว่าได้รักษาการดีเท่ากันกับกับที่อื่นแต่ว่าราคาการรักษาถูกกว่า แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแต่ตอนนี้ คนเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยมีมีหมอที่ดีมีการรักษาที่ดีขึ้นมาโดยเฉพาะนี่ถ้าผมจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ทั้งในอเมริกาทั้งในยุโรปเนี่ยเขาจะมีปัญหามากในเรื่องในเรื่อง healthcare ของเขา เพราะว่า เขามีการตัด budget เยอะแล้วก็คนไข้ก็ไม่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  ไม่ประทับใจ ไม่ I'm not I'm not sure to say in Thai เพราะว่า um, not satisfied you know แล้วก็หมอก็ไม่ happy หมอก็ทำงานมากแล้วก็เวลาที่จะให้กับคนไข้เวลามาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนหมด หลายๆคนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยเขาก็จะมาหามาหากับเราที่นี่